เตล่าและครอบครัวของเขา เดินทางต่อไปทางเหนือเรื่อยๆนะครับ จนถึงภาคใต้ของดินแดน ที่เป็นประเทศตุรกีในปัจจุบัน นะครับ เมื่อถึงแถบนี้เตล่าก็ถึงแก่ความตาย ก็คือ ไปถึงทางใต้ของประเทศตุรกีเนี่ยก็คือไปถึงแถบอานาโตเลีย แถบอานาโตเลียตรงเนี้ยมันเป็นที่ตรงนั้นไม่แน่ใจว่าเติร์กมีมีหรือยังนะ อานาโตเลียจะเป็นที่ตั้งของประเทศพวกอาร์เมเนีย ประเทศ บอสเนียเฮเซโกวีนา นะครับตรงเนี้ยจะเรียกว่าแถบ อานาโตเลียขึ้นไปมันจะเป็นตุรกี ด้านล่างลงมาเนี่ย ก่อนจะทะลุขึ้นไปตุรกีไปยุโรปเนี่ย มันจะต้องไปผ่านไปผ่านแถบที่เรียกว่าอานาโตเลีย ซึ่งผมได้เล่าอยู่เสมอๆว่า ตอนหลังอ่ะมันมีเติร์กของอุสมานข่าน ที่สถาปนาราชวงศ์ขึ้นที่อานาโตเลียต่อมาราชวงศ์เนี่ยกลายเป็น มหาอำนาจของอาณาจักรอิสลามคือออตโตมันเติร์ก นะครับ ตรงนี้นะครับเทล่าก็เดินทางไปแถบนั้นแหละ เดินทางไปถึงที่นั่นนะครับและเทล่าก็ไปตายที่นั่น คือพ่อของนบีอิบรอฮีม ในไบเบิลนะ พ่อแท้ๆนะไม่ใช่อาซัดนะ อาซัดนี่อีกคนนะอาซัดนี่เป็นพ่อเลี้ยงนะ ที่นบีอิบรอฮีมถูกเอาไปฝากไว้ตอนเด็ก เพราะเพราะพ่อคิดว่าอิบรอฮีมจะได้อยู่ในราชสำนัก จะปั้นรูปปงรูปปั้นขายปั้นรูปปั้นให้ราชสำนักสืบทอด ศาสนาได้ โอเคขอข้ามเรื่องนั้นไป คนในช่องผมน่าจะมีพื้นเรื่องนี้แล้วนะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ถามมาแล้วกัน เมื่อเทราตายไปแล้วนะครับคงเหลือแต่อับรามตอนนี้ชื่ออับรามเฉยๆนะยังไม่ชื่ออับราฮัมนะ เป็นหัวหน้าครอบครัวต่อไป และในที่นี้เองภูเขาแห่งหนึ่ง อับรามได้ประสบ ได้ประสบการณ์ที่ออกจากประหลาดอยู่กล่าวคือ เขาได้พบกับพระผู้เป็นเจ้า ที่มีนามพระยะโฮวา ตอนนี้ อับราฮัมยังไม่มาถึงแผ่นดินปาเลสไตน์ คือเล่ร่อนไป เล่ร่อนไปแถบอานาโตเลีย พ่อไปตายที่อานาโตเลียเขาก็เดินทางเร่ร่อนมา ไล่มาก็คือค่อยๆต้อนฝูงสัตว์ไปเรื่อย คืออับรามเนี่ยไม่ใช่ว่าเดินไปแล้วก็พ่อตาย